สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งเนาะนะครับ หลังจากที่เมื่อตอนเย็นเนี่ยผมได้ลง รีวิวอีเวนต์ April Fool นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็วันนี้นะครับพอดีมีโค้ดคูปองที่ผมไม่ได้บอกเมื่อคลิปที่แล้วเนาะขออภัยก็เลยมาทำคลิปแยกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองกรอกเนาะเพราะผมไม่รู้ว่าคูปองเนี่ยหมดอายุตอนไหน แต่ผมว่าน่าจะหมดไม่เกินหนึ่งเมษายนนะก็คือในวันที่หนึ่งเมษายนวันเนี้ยก็เป็นว่าคลิปที่เพื่อนๆนักนะ เอ้ยขออภัยเพื่อนๆที่ดูคลิปอันเนี้ยณเวลาเนี้ยก็คือผมน่าจะลงประมาณช่วงสองทุ่มถ้าหมดผมว่าน่าจะหมดประมาณ อ่าห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่หนึ่งเมษาก็เป็นว่าใครที่เห็นคลิปนี้ก็รีบไปกรอกก็แล้วกันเนาะนะครับ ผมว่าน่าจะหมด ผมว่าโค้ดน่าจะหมดไม่เกินหนึ่งเมษายนนะครับก็คือวันโกหกในวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่คูปองนะครับ คูปองรู้สึกจะเป็นเพชรหรือว่าเป็นลูกบาศก์อันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่พอดีผมเห็นแค่ อ่าโค้ดมานะครับอ่ะโค้ดก็จะเป็น C O O K I E ก็คือคำว่าคุกกี้นะครับแล้วก็ full day นะครับ C O O K I E แล้วก็ F O O แล้วก็ L S แล้วก็ D A Y D A Y แล้วก็ S สอง S นี่น่าจะย่อมาจากซีซั่นสองป่ะเหมือนประมาณว่าเป็น April Fool Day ซีซั่นสองนี้ป่ะอ่า อ่าแล้วก็กดปุ่มรับสินค้านะฮะ อ๋อโอเคแจกตัวเพชรนะสี่ร้อยหนึ่งอันนะครับ สรุปอ่าณเวลาที่ผมกรอกเนี่ยก็คือเวลา เที่ยงสามนาทีนะครับคลิปก็ผมลงประมาณช่วงสองทุ่มก็ไม่รู้ว่าโค้ดหมดอายุแล้วยังนะก็อ่าลองไปกรอกกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ